สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะชวนมาตำแจ่วนะคะ แจ่วมะกอกนั่นเองนะคะ โดยที่เราก็จะมีครก มีสากนะคะ มีมะกอกนะคะ มีผักชีนะคะ ผักชี แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา ผงชูรส แล้วก็พริกป่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือตำเลยนะคะ เราจะตำผักชีนะคะ เยอะๆ เลยค่ะ ตำผักชีก่อนนะคะ ตำให้ผักชีละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่พริกผงนะคะ พริกป่น เยอะเผ็ด ชอบเผ็ดใส่เยอะๆ นะคะ ส้มก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใส่เยอะๆ ไปเลย นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่มะกอกลงไป มะกอกหนึ่งลูกนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็จะตำให้เข้ากันดีกับพริกแล้วก็ผักชีที่เราตำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตำตำตำให้ละเอียดเข้ากันดีค่ะ เราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ด้วยน้ำปลา กะกะปริมาณเอานะคะ มะนาวไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่ามะกอกจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเพิ่มอีกนะคะ จะพอดีอร่อยนัวเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ นิดหน่อยค่ะ ถ้าชอบปลาร้าใส่ปลาร้าได้เลย ชอบปลาร้าต่อนก็ใส่ตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ส้มจะปรุงแค่น้ำปลานะคะ เราก็ตำให้เขาเข้ากันดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตักใส่ถ้วยได้เลย นี่เลยค่ะ น่ากินมาก ตักใส่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวส้มจะมาชิมนะคะ โดยการนำข้าวเหนียวนะคะ นึ่งสุกใหม่ๆ เลยค่ะ ส้มนึ่งเองค่ะ ข้าวใหม่หอมมะลินุ่มขาวหอมมากๆ เลย เอามาจากบ้านโนนหอมนะคะ พ่อเอาให้นะคะ กระสอบนี้ ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็เราจะจิ้มส่วนที่เหลือในครก โอ้โห อร่อยเลย เป็นรสชาติที่ถูกปากมาก ทำเองกินเอง อร่อยเองค่ะ เดี๋ยวอีกคำนึง คำใหญ่ๆ เลยค่ะ กินกับปลาดุกย่างนะคะ กินกับไข่เจียวก็ได้อร่อยเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลาไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ